พร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางไปจังหวัดชลบุรีกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้เจอกันที่ชลบุรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ปลายทางวันนี้นะครับ จังหวัดชลบุรีกับเจ้าโตโยต้ารีโวนะครับ 2.4 ปี 2019 นะครับ ค่างวด 5,900 บาทนะครับสำหรับน้องชายคนนี้ทำงานอยู่ที่โรงงานจังหวัดชลบุรีจัดไฟแนนซ์ผ่าน เราก็จะเป็นทางไปส่งมอบที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่มหาสารคาม ก็เดินทางประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ 8 ชั่วโมงที่จะถึงนะครับ ที่น้องปักหมุดให้ วันนี้เจอกันที่จังหวัดชลบุรีแล้วเราถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วกับ Toyota Revo คันนี้ ไปสวัสดีน้องกันอยู่ที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ไปมอบปลาร้าอร่อยๆ ให้น้องกันครับ ระหว่างทางนะครับ ก็แวะเข้าพักรถทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ กับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเมืองพลแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับ ไปส่งบ้านลูกค้าที่ทำงานเลยนะครับ อยู่ที่เครือสหพัฒน์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ จะส่งได้ทั่วไทยครับ นี่นะครับ เขียนใส่ท้ายรถด้วย ใครเห็นก็ถ่ายรูปทักทายกันได้ โทรสอบถามกันได้นะครับ ใครสนใจรถมือสองต้องนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็ไปกับลูกสาวแล้วก็ นะครับพาลูกสาวกับแฟนไปนะครับ วันนี้ไปส่งมอบ ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ตอนนี้นะครับก็ถึงที่ชลบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้จอดเติม เช็คความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะไปหาน้องเขานะครับ ตอนนี้คันนี้ก็จอดถึงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปสวัสดีกันน้องชายกันเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ สภาพช่วงล่างนะครับล้อแม็กสวยๆแบบนี้ ใครอยากได้นะครับ อยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Revo แบบนี้นะครับ ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ อันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เราก็มาส่งมอบถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวรอน้องเขามารับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้องพักน้องกันน้องเขาไปนำหน้าไปแล้วนะครับ เราก็ขับรถตามนะครับ เจ้าของรถ นะครับ ก็อยู่ด้านหน้านู่นครับ ถนนหนทางก็
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันไม่เหมือนแถวบ้านเรานะครับ ซอกแซกซอกแซกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมพูดมาปุ๊บก็วิ่งปัดปัดมาเลยนะครับ หนทางค่อนข้างแคบนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ ส่งถึงที่ครับ วันนี้
ฝนตกแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับคันนี้โตโยต้ารีโวนี่ครับ เจ้าของรถตอนนี้น้องชายนะครับวันนี้นี่ครับ ไปจัดไฟแนนซ์ อนุมัติพิเศษนะครับสำหรับธนาคารเกียรตินาคินขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอารถลงให้นะครับที่เราก็ไม่ได้กระดูมานะครับ เอารถลงให้เลย เอารถลงให้น้องเอาก่อนนะครับ
ดูไปยืนอยู่ในนั้นไปลูก
มาถึงเนี่ยชลบุรีครับ
รอมากนะครับขอบคุณ ลูกค้านะครับ วันนี้ก็มาส่งถึงที่นะครับให้น้อง เนี่ยเอาลงเลย นี่ครับแล้วก็เราก็ ฝนติดตกครับเดี๋ยวค่อยทำนี่ก่อนเดี๋ยวนะครับสักครู่นึงเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเอาลงรถเรียบร้อยสไลด์ลงนะครับวันนี้ก็เป็นจัดไฟแนนซ์ธนาคารกรุงเกียรตินาคินนะครับอนุมัติผ่านนะครับในเงื่อนไขอนุมัติพิเศษนะครับอนุมัติพิเศษที่ในที่นี้หมายถึงอะไรหนึ่งครับถ้าเป็นเต็นท์ VIP เราขอได้นะครับเราขอได้ในเคสแบบว่าอนุมัติพิเศษเนื่องจากน้องเขาเพิ่งเข้างานใหม่ใน เพิ่งได้สลิปแค่เดือนเดียวเราก็ต้องขออนุมัติพิเศษให้อันนี้ตามเรื่องจริงตามที่จริงเขาไม่ให้นะครับแต่ว่าเคสนี้เราดันช่วย ค่างวด 5,900 บาทจริงไม่จริงวันนี้ถามน้องน้องอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่ตอนเนี้ย
จังหวัดชลบุรีครับ
ทรงหอนมอง
ครับผม
มันนี่ฝากทางหน่อยนะบอกเป็นยังไงไปเบิ้งเส้นเธอแรกให้ไฟแนนซ์มาเส้นให้อยู่นี่บ่ผ่าน
ครับผมเส้นพัน
รออีกกี่เดือน
รอตั้งนาน6
6 เดือน
เดือน
6 เดือนนะครับอันแล้วก็มาเซ็นอีกครั้งหนึ่งที่เราลงไปบ้านเนาะนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับเขาแบบว่าลืมนะครับอีสานบ้านเฮาปลาล่านะครับเอามาให้น้องเพิ่นใส่ไว้อยู่ไว้กินนะครับในเมืองทำงานตรงนี้นะครับอันนี้ที่ขอมอบให้นะครับ
ครับผม ครับผม
หจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์2019มอบทั้งปลาร้ามอบทั้งผ้าเช็ดรถไว้ให้นะครับกับโตโยต้ารีโว่คันนี้เดี๋ยวพี่เขาว่างให้มันหนัก นี่นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้มาสัมภาษณ์น้องกันเลย เป็นยังไงบ้างในการจัดไฟแนนซ์ของพี่
ออก ออกง่ายครับ
แต่ว่าต้องรอ
ของล่อ
สำหรับลูกค้าที่ว่าติดเครดิต <laughs> เพราะน้องไปเซ็นที่อื่นมาเขาทำช้ำหมดเลยครับเซลล์บอกว่าอะไรนะทีแรกไปเซ็นเริ่มต้นเลย
ทำ
เขาบอกว่าเซลล์ครั้งแรกเลยที่เขาน้องไปเซ็นของธนาคารไฟแนนซ์อะไรไม่ต้องบอกนะแต่ว่าไปเซ็นเต็นท์แรกเขาว่าไง
เพราะว่าไม่ผ่าน
เขาบอกที่แรกไม่ผ่าน ที่แรกบอกว่าน้องว่าผ่านผ่านอย่างเดียวพอน้องเซ็นไปปุ๊บเสร็จไม่ผ่านใช่ไหม
ครับผม
ไม่ผ่านน้องส่งมาหาผมนะครับแล้วน้องขึ้นแท็กซิ่งผมบอกว่าให้รอ6 เดือนหลังจาก6 เดือนนะครับ เราก็มาเซ็นไฟแนนซ์อีกครั้งหนึ่งโดยพ่อคุณพ่อและน้องขึ้นไปหาผมที่เต็นท์ นะครับแล้วก็เราก็ทำสัญญาแต่ต้องมีเงื่อนไขคือได้เพิ่มดาวได้ดาวเยอะนะครับก็ดาวอยู่ที่ 80,000นะครับคันนี้แล้วก็ลูกค้าได้ค่างวด 5,900 บาทนะครับตลอดสัญญาวันนี้ก็ขอบคุณน้องมาก
ครับผมครับ
นะครับ กลับไปบ้านแวะไปเล่นน้ำผีก็ได้เด้อ <laughs> นะครับ และเสื้อนะครับหมดนะครับ เสื้อหมดเดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเราจะสั่งทำอีกนะครับตัวนี้ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ฝากร้านนิดนึง นิพนธ์ออโต้คาร์
นิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ออกง่ายครับ
สโลแกน ชัดเจนชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ วันนี้เจอกัน สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที่ไหนเราไปส่งกันที่ไหนติดตามได้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สวัสดีครับ